ค่ะก้าวแรกนะคะก้าวเข้ามาค่ะทุกคนคะบรรยากาศที่เห็นณตอนนี้คือสวยงามมากจ้ะนี่คือต้น หางนกยุงค่ะช่วงนี้ยังไม่ออกดอกนะคะทุกคน ค่ะช่วงนี้ยังไม่ออกดอกค่ะก็จะออกดอกอีกฤดูกาลหนึ่งนะคะก็สวยงามมากเลยจ้ะเราก็จะไปดูต้นดอก อ่าลีลาวดีกันนะคะช่วงนี้นะคะลีลาวดีกำลังจะผลิใบจ้า บรรยากาศยามเย็นนะคะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจากการทำงานของเราจ้ะ ก็มาเดินนี่แหละเนาะมาเดินรีแลกซ์ค่ะช่วงเย็นๆบรรยากาศค่อนข้างสวยงามนะคะทุกคน วันนี้มีก้อนเมฆค่ะมีก้อนเมฆนะคะเราก็จะ นี่แหละก้อนเมฆดำๆเหมือนกับจะมีฝนนะคะเราก็จะนี่เลยค่ะมาพักผ่อนกันจ้ามาชมต้นดอกลีลาวดีนะคะทุกคนสวยงามจริงๆค่ะดอกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองละเลื่อจ้านี่เลยค่ะยามเย็นนะคะเหมือนกับฝนจะตกนะคะก็มีก้อนเมฆเป็นสีดำๆนะคะเราก็ไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือเปล่าจ้าเราก็เข้าไปเดินในริมบึงกันจ้า สวัสดีนะคะทุกคนคะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาเดินจ้ะมาเดินเที่ยวจ้ะนี่คือต้นดอกลีลาวดีนะคะกำลังผลิใบจะออกดอกบานสะพรั่งเลยจ้ะ ช่วงนี้จะเข้าฤดูแล้งแล้วนะคะจะเข้าช่วงอากาศร้อนนะจ๊ะใบของต้นลีลาวดีเนี่ยก็จะผลิใบร่วงลงมา ทั้งหมดเลยจ้ะก็สวยมากค่ะนี่คือดอกสีเหลืองขาวกาฬสินธุ์นะคะดอกลีลาวดีเราไปดูด้านนู้นกันนะคะกลิ่นหอมโชยมาสวยงามมากๆเลยจ้ะก็เป็นต้นของดอกลีลาวดีนะคะ ช่วงนะคะบริเวณศาลเจ้าแม่สองนางค่ะทุกคนคะ ค่ะก็นี่แหละมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะด้านนี้ก็จะเป็นโซนของต้นดอกลีลาวดีนะคะกำลังผลิดอกสะพรั่งเลยจ้ะทุกคนคะ นี่เลยมีแต่ดอกทั้งนั้นเลยจ้ะเป็นดอกขาวพวงกาฬสินธุ์นะคะสีขาวเหลืองกาฬสินธุ์นะคะ เป็นดอกเป็นช่อนะคะส่งกลิ่นหอมมากนะคะดอกลีลาวดีนะคะ เป็นไงบ้างสวยงามมากๆจ้ะทุกคนจ้ะดอกลีลาวดีกำลังจะออกดอกนะคะ มีแต่ดอกจริงๆนะคะดอกเป็นพวงมากเขาเรียกขาวพวงกาฬสินธุ์นะคะดอกนี้ ช่างสวยมากเลยจ้ะทุกคนคะ สวยงามมากนะ